Join the battle. Be the legend.
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว อันนี้ โอเค
Join the battle. Be the legend.
เดี๋ยวก็ตัวบีกไม่เอา
Join the battle. Be the legend.
เราสวัสดีสวัสดีปั๊บปั๊บปั๊บ เอาเพลงอะไรดีวะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
มันกระตุกกระตุกเนาะว่าปะ กระตุกกระตุกอะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
สวัสดีครับพี่คนแรกโอเคครับ ไม่มีเพลงแล้วเหรอ เพลงนี้แล้วกัน
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุก
ไอ้เย้โฆษณา
นะครับผมมีอาหาร เอ็ม อาร์ อี นะฮะเป็นอาหารของทหารสหรัฐนะฮะซึ่งก็เป็นของ ยู เอส Military แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาลองชิมดูครับว่าทหารอเมริกานะครับเขากินอะไรกันบ้างนะฮะในถุงนี้นะครับ
เล่นด้วยแล้วรอตาหน้าครับพี่กดมาละ กดเริ่มมันอะ
ก็เป็น
เฮ้ check it
ถุงอาหารที่แบบ
เยอะเอา
M R E
skill มาผิดเหรอ
Ready to eat Hey you know me ไว้ลากใส่แต่ไม่ใช่เบนบิซี่กลับไปดูดิสนีย์คืนนี้มีแค่เรา just you and me
กระตุกเหรอวะ
เข้าเรื่อง one two three ยกเหล้าเขาขึ้นมามันแค่วิสกี้ พาเธอไปเที่ยวซิดนีย์ M R E พวกกูพร้อมกินกลางปีกออกมาเพราะลูกพร้อมบินพูดถึงการป้องกันบอกเลยน้องมี
มันกระตุกอ่ะ
มัชลูมเบาๆจะไปสองจีไม่เอาเคมีเพราะช่วงนี้ติดดอกเอาเงินมาวางถ้าเกิดจะติดต่อทรงกูเริ่มเยอะช่วงนี้เริ่มติดหล่อเพลงกูไม่เหมาะกับคนที่จิตอ่อนพวกกูทำเพลงมาจนมันติด trending อยากถ่าย เอ็ม วี มือสกิดเลนซิ่งพวกกูฟิตหนักเหมือนกับติด engine สายฟังต่างๆกูมาเป็นจริงเมื่อกูปรุงยากูมาผสมพวกเจลลี่แบลมาทานเป็นนม
ทำไมมันกระตุกวะ
พวกกูขยันมึงขี้ค้านตัวเป็นคนและถ้าเกิดมึงเป็นเนื้อกูจะยำจนเป็นผง M R E Lady to เอ้ย you know me ไว้ลาซะแต่ไม่ใช่เป็น
First blood.
busy ดูดิสนีย์คืนนี้พวกเรา just you and me ที่เราเขาขึ้นมามันแค่มิสตี้ เที่ยวซิดนีย์
มันกระตุกอ่ะมันเป็นไรอ่ะมันเป็นไรกระตุกวะ
Double kill. Triple kill.
เป็นไรกระตุกวะเฮ้ย
ขอโทษ
เป็นไรกระตุกวะ
อดทนไว้
หายละหายละ แล้วก็กระตุกอีกละ ไม่ใช่ดาวไม่มีความหมดหรอวะ
อดทนไว้
กดผลไว้นะครับน้องกระตุกอีกแล้ว
พบศัตรูแล้ว
มันเป็นไรอ่ะ โอ้
ไปไปไป ช่วยด้วย
First blood.
โอ้ย ทำอะไรเพื่อนคุณทำอะไรอ่ะ เออ
Triple kill.
เออ ดีไม่ใช่ เกมมันเป็นว่าคอมหรืออะไรวะทำไมกระตุกวะ เรียบร้อยหมดไอ้บอ ก็ยิงไม่ได้ ยอมแพ้ไปตาเนี่ยไอ้นี่ แต่ว่ากูก็กดเล่นหมด
First blood.
มันมาแล้ว โยนเกมเมอร์เลยเอ๊ะไม่ไหวละ